แจ็คอวยพรวันเกิดพี่ที่รัก แต่ประโยคสุดท้ายมดดำมีเงิบถึงขั้นกุมขมับ เจ็ด กันยายนเป็นวันเกิดของมดดำคชาภาตันเจริญ อายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับก็อวยพรวันเกิดให้จำนวนมาก น้องชายสุดที่รักอย่างแจ็คแฟนฉันก็ไม่พลาด โพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรม มีข้อความอวยพร แต่ประโยคสุดท้ายก็มีเงิบ แจ็คได้โพสต์ว่า Happy Birthday แม่มดดำสุดที่รัก ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ ในเรื่องของการเป็นพิธีกรภาพแรกในรายการแฉ ไปทำวันแรกจะขอออกจากรายการเลยเพราะว่าอ่านหนังสือไม่ออก แต่แม่ด่าจนได้ดีถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะอยู่ข้างแม่มดดำตลอดไป วันเกิดปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดงานก็ขอให้สำเร็จ งานที่คิดไว้ก็ขอให้สำเร็จ เงินที่คิดไว้ก็ขอให้สำเร็จ มีบริวารก็ขอเจอแต่คนดีๆ ยกเว้นผมหนึ่งคน ขอให้ไปไหนมีแต่คนรักคนชอบ วันเกิดปีนี้ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมครับ